สวัสดีครับเพราะกูวิ่งออกมากูปิดแล้ว อะไร เฮ้ย นะไม่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไอ้นิก
มันนั่งตรงเสากิน
ใช่เมื่อกี้มี โอ้โห แม่งมาเป็น เฮ้ยกูบอกแล้วกูมาแต่ละที่ไม่เหมือนกันแล้วไม่เห็นแล้วมึงจะคล้องได้เหรอ
มันไม่เลยได้
มันเอาหมอนฟาดมึงเมื่อกี้นี้ เฮ้ยไอ้นิก มันเป็นเด็กหัวจุกตัวดำๆไอ้เหี้ย มึงวิ่งไป
นี่เป็นไงวะ
เดินไปดูเดินไปดู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เด็ก
ไป เห็นไหม มาดิ
ไอ้เด็กยา
มันวิ่งมา
ติ๊กตั้งสติตั้งสติเมียมแล้วหัวแม่งจุกเลยทัด
มันจุกเลยไอ้ห่า
โน่นโน่น
มึงอยู่เหรอ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงหน้าต่าง
กินน้ำมันกูไหม
เมื่อกี้ เมื่อกี้ เก่งจริงมึงก็ออกมาเป็นกล้ามเดี๋ยวเฮ้ย
เก่งจริงไหม
ถ้ามันออกมาปุ๊บมึงจับเลยนิกดูบาดไว้สังเกตบาดไว้ มันมาปุ๊บมึงครอบมันเลยนะ ครอบมันเลยนะ เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ย เฮ้ย
ไม่เสียที่เดียว
ไอ้นิก ไอ้นิกมีมุ้งเว้ยเฮ้ยเสียงบาด
บาด
มึงเตะมึงเตะเหรอ
บาดขยับตัวหน้านี่ มันนั่งเล่นบาดหรือเปล่า มันนั่งเล่นบาดหมุนติ้วๆ
นิกอย่าวิ่งนะ กราบขอแรงใจหนึ่งหมื่นดวงบนพี่นะไอ้นิกไปแล้วนิกนิกไปจับจับจับ ว้าว มีไหม ไอ้นิกมึงไปอยู่ข้างในก่อนเดี๋ยวกูดูเองไม่ได้ไม่ได้กูอ่านเอง ปิดเลยปิดประตูปิดประตูเพื่อความปลอดภัย
เฮียเห็นประตูไหม
เห็นแล้ว อุ้ยหน้าต่างด้วย
รอ
ไอ้นี่ไอ้ข้างหน้าน่ะ ทำอะไรนิก
เฮ้ยเหี้ย เป่าเลย
ไอ้สัตว์ มันตู้มันได้ปะเนี่ย
มันกลัวผมเนี่ยมันเป่าก่อนนะ
กูวันนั้นกูก็ขาล่างเลยกูหนีแม่ง นู่นไง ไอ้นิกจับดิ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  นี่มันมี หืม แล้วมันมีเทียนมีเทียนแผนแล้วก็มีเหมือนเป็นอ่างน้ำมนต์เลยสารพัดเสียงกระดิ่งเขาเท้าเสียงกระดิ่งเขาเท้าไปประตูประตูปิดแล้ว มันอยู่ข้างใน เอา เอาละมึงมึงหนีกูไม่รอดแน่ <laughs> จ้าเอ๋ ไอ้หนูไอ้เด็กนรกเล่นกับใครไม่เล่น เดี๋ยวกูดูเอง
ไปไหน
เฮ้ยไอ้นิก เปิดดิ มึงจะกิ้งไปทำไมอะไม่เก็บไว้ เอาตัวใครตัวมันให้นิก
มาดิ มาดิ
ไอ้นิกไอ้นิกตัวใครตัวมันนะ ไป ไปนิกเข้าไป เฮ้ย
กูจับมึงไม่ได้หรอกวันนี้
มันไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว
ผมว่ามันไม่ให้ผมจับแล้ววันนี้
มันไปไหนแล้ว ไอ้ห่านี่เร็วเหลือเกินเว้ย นี่ อันเนี้ยถึงจะจับมันได้
ใช่เลย
ได้
ใช่เลย จะจับมันมา อะไรวะว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เด็กไอ้เด็ก
เยี่ยมเยี่ยม
ไปดิไปดิ มึงมาดิ ทิ้งกูเลยอ่ะดิไป มัดไอ้หนู มึงเล่นกับใครอุ้ยก็ยืนไม่อยู่สักทีจะเท่เท่าไหร่ฮะ อุ้ยมึงมันก็กิ้งเหลือเกิน มาเนี่ยกูเนี่ยนะ บอกเลยกูจะเอาโอ่งขังมึงไว้เลย
ขังใคร
ขังมันกูจะขังมันไว้เลย อืม
เฮ้ยเจ็บง่ายเฮีย
เฮ้ย มึงมานี่ เดี๋ยวกู
เฮ้ย
พาแม่งไป พาแม่งไป ว้า มันเป็นเด็กหัวจุกแล้วเขามานั่งเล่นอยู่ตรงโอ่ง
นั่งอยู่ตรงโอ่ง
โอ้อีปอบแดกดาว มาแล้ว
เสียงบาด
จริงเหรอ
เสียงบาด
ดักวางแผน
เฮ้ยบาดได้โอ่งวะ
วางแผน
ครับ
ดักซ้ายดักขวา
ครับ
มึงไปล่อกูมึงล่อปุ๊บกูเสยมันปั๊บ
ครับ
ดักจับซ้ายขวาโอเคไหม
ครับ
เอาเว้ย
ไอ้หนู
ดักเลยซ้ายขวา อย่าไปกลัวมันเป็นแค่เด็ก
ผมคือเขา
จับจับไปแล้วจับไปแล้วจับไปแล้ว ดักซ้ายขวา ไปเออหวานเลย
สอนน้องได้ป่ะ
เออ ตอนเป็นอวนเลยมั้งไอ้เหี้ยไป
มึงเล่นกับกูเยอะนะ
ดูซ้ายขวา อะไรอ่ะ มึงโดนอะไร
หล่นหมอน
ฮะ
ตานี่มองดูเลยดิ
โหตาเนี่ยมึงบ่นแล้วกูไม่รู้มึงโดนอะไร
หล่นหมอนพาดหัว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงไหนวะ ว้าเฮ้ยกูไม่ไหวกับมึงเลยนะ
ดูกูเป็นตัวอย่างเนี่ย ไหน เดี๋ยวกูทำให้ดูเองอันนี้ตามกูมาเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้หยุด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 
อะไรอยู่อยู่จะออกให้
มีสติมันทำอะไรกู
มันมาได้ยัง
ไม่ใช่มึงใช่ไหม
ไม่ใช่ผมผมอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยอย่าดึงอย่าดึงมุ้งมันดึงหัวกู อย่าดึงไอ้เหี้ยหัวมันติดหัว มึงอย่ากระชากมุ้งดิมันติดหัว หัวกูไม่มีผมมันพามึงเคยเห็นพาไหมโอ้ยโอ้ยหัวกูไอ้นี่ ไอ้เหี้ย โอ้ย ไปไหนแล้วมึง
เอ้ามึงหาย มันลาก
แม่งเก็บอาวุธเลยเด็กเหี้ย เดินเข้าไป กูว่าคุมอ่ะเอาคุมหัวเลยไปไป หยิบออกมาหยิบออกมาหยิบออกมา
จบโลหน้า
อย่าทำอย่างนี้อันตราย เชื่อกู
อะไรเสียงอะไรวะ
มึงเห็นจบมันไหมเนี่ย มึงเห็นจบมันไหมเนี่ย ข้อหัวนี่ข้อหัวมัน ไอ้บ้า เมื่อกี้มัน มา ไม่มีเข้าไป ไอ้เด็กไอ้เด็กกระลามา นะ
มันวิ่งตรงไหนวะเสียงวิ่งรอบนี้
มานี่มาไอ้หนู มานอนนิ่งๆเหมือนเด็กน่ารักเดี๋ยวลุงจะให้กินขนม เอ เอเอ เอาหน้าที่ใครหน้าที่มันดิแบ่งสายดิ มึงไม่ไปสายมึงอะ เออ ไอ้เหี้ย